สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนลำไยนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตลำไยในระยะสร้างเปลือกนะครับ ตอนนี้อายุสารที่ทำสารไปนะครับ ก็ประมาณ 3 เดือนเศษๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยว่าช่วงนี้ลูกเขาเป็นยังไงกันบ้าง บำรุงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ครับผม ลำไยในช่วงนี้นะครับ ก็ผมก็สร้างเปลือกไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งช่อเลยนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ผมก็บำรุงเขาโดยการฉีดพ่นนะครับ ตัวปุ๋ยสูตร 15 เสมอนะครับ ปุ๋ยโกแม็ก ประมาณ 2 กิโลนะครับ ต่อน้ำ1,000 ลิตร แล้วก็มีแคลเซียมโบรอน 3 ขีด มีแมกนีเซีย 1 กิโล ท็อปเอ็น 1 ลิตรนะครับ ผสมน้ำ1,000 ลิตร ส่วนตัวสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ผมก็ใช้แว็กฟรีนะครับ เป็นตัวช่วยเพราะว่าช่วงผมฉีดฝนตกชุกนะครับ ก็ปุ๋ยสูตร 15 เสมอนะครับ ก็จะเป็นการบำรุงทุกส่วนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะลำไยที่กำลังลูกอยู่ในระยะสร้างเปลือกลูกเล็กนะครับ ก็เหมาะกับปุ๋ยตัวนี้ แคลเซียมโบรอนนะครับ เขาก็จะเสริมสร้างช่วยให้เขาแข็งแรงด้วยนะครับ คือต้านทานโรคต้านทานแมลงได้ด้วยเหมือนกัน แมกนีเซีย ตัวแมกนีเซียนี่ก็คือเป็นธาตุแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็มีไนโตรเจนไนเตรตบวกอยู่ด้วยรวมอยู่ด้วยประมาณ 10% นะครับ คือจะทำให้เขาใบเขียว เนี่ยครับ ใบเขียวก็คือสังเคราะห์แสงได้ดี ปรุงอาหารได้ดีนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นท็อปเอ็นนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ในช่วงนี้ ท็อปเอ็นก็เป็นธาตุไนโตรเจนนะครับ ธาตุไนโตรเจนที่เขาค่อยๆปลดปล่อยนะครับ แล้วช่วยปรับ โครงสร้าง นะครับของลูก ลำไยเนี่ยที่เขา บางครั้งออกมา ดอก คนละชุดนะครับ เขาจะช่วย ปรับให้ลูกเขา เสมอเบอร์เดียวกันเบอร์ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปปลายเดือนสิงหาคมนี้ก็ น่าจะเริ่มแต่งช่อได้แล้วนะครับอันนี้ อัตราส่วนเดี๋ยวผมจะบอก อีกรอบหนึ่งนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือ ปุ๋ย 15 เสมอนะครับ 2 กิโล โบโลแคล 3 ขีด แมกนีเซีย 1 กิโล ท็อปเอ็น 1 ลิตร ต่อน้ำ 1,000 ลิตร นะครับ แล้วก็แนะนำ บวก ยาฆ่าเชื้อราแล้วก็ฆ่าแมลงด้วยนะครับ ก็ดูว่า แมลงในสวนเรา มีตัวไหนที่มันระบาดหรือมากัดกิน หรือมีเพี้ย เราก็ดูเอานะครับ สำหรับลำไยผมเนี่ยผมก็จะ บวกยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าแมลงด้วย ตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้ มีปัญหานะครับ ผมจะป้องกันนะครับ คือป้องกันดีกว่าแก้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วก็คือ มันก็แก้ยากนะครับ อันนี้คือ ตรง บริเวณนี้นะครับเป็นลำไยที่ ได้รับ แสง เป็นแค่แสงลำไรนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นมะกอกอะครับ ยิ่งสูตรนี้นี่ ผมว่า เนี่ยครับ มันก็ออกได้ปกตินะ ลำไยเขาก็ออกดอกออกลูกได้ปกติ คือแม้จะโดนบังแสงบ้างก็ ยังออกลูกออกดอกปกติ เนี่ยครับ เนี่ยดูครับ เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับก็อยู่ ฝั่งทิศตะวันตกนะครับของต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ต้นนี้ก็จะ ได้ แสงแดด แค่ช่วงเย็นนะครับ น่าจะช่วงประมาณ บ่ายสองหรือบ่ายสามไปแล้วนะครับ ต้นนี้นี่ ได้ช่วงเย็นเลย ได้ช่วง4 โมง 5 โมงเย็นไปเลยครับ แต่ลูกเขาออกมานะครับดูนะครับ เขียวใสสะอาดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวสวนลำไย ก็มาดูแนวทางนะครับการบำรุงลำไย ในแต่ละช่วงในแต่ ระยะนะครับ ระยะสร้างเปลือก ก็ ใช้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเกิด เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนี่ย สนใจหรือ ชอบแนวการทำลำไยแบบนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0898809742 นะครับ หรือว่า ติดตามทาง Facebook ก็จะมีเพจ สวนลำไยผลผลิตคุณภาพนะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube ก็คือ ช่องถาวรการเกษตรนะครับ ก็ลอง search ลองค้นหาดู ทำลำไย กับปุ๋ยกิฟฟารีน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม ตอนนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ